คือเฮียหมัดอะอาจจะไม่ได้เข้าแก๊งเขาจะหน้าไปเป็นสภานะมันก็อยากอยู่นะมันก็อยากอยู่กับเราแต่คนดูต้องให้มันมาเล่าให้ฟังมันน่าคนดูน่าจะเข้าใจมันต้องทนว่างไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะปลดแล้วอ่ะอีกยี่สิบกว่าวันอ่ะไม่อยากรับคนใหม่อ่ะเนี่ยมันก็บอกว่ามันไม่อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันมันก็ไม่อยากออกเหมือนกันมันก็ไม่อยากออกจากเราอ่ะอืมสงสารมันเหมือนกันนะมันก็ไม่อยากออกเหมือนเราแล้วก็น้องๆมันก็ยังอยู่เฮียให้กูดูเฮียอะไรเนี่ย
พี่มาลีร้องเพลงให้ฟัง
ขอให้แม่หม่อมกับพี่มาลีสบายดีนะครับโน
ได้ครับแต่ว่าร้อง ร้องตอนนี้อยู่
ศูนย์จุดหนึ่งหก
อันนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะผมจะเล่าให้ฟังคือเฮียหมัดอ่ะอาจจะไม่ได้เข้าแก๊งนะครับแล้วก็เขาจะหน้าไปเป็นสภานะเพราะว่ามัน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 ก็เขาก็ให้เหตุผลว่ามัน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 ไปกระตุ้นหลายๆอย่างด้วยเรื่องสภามันจะได้แบบฉะฉานมากขึ้นถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่มันไม่อยากเข้ามาอยู่ด้วยนะแต่ว่ามันมันมันต้องแบบไปเป็นสภาคนอื่นจริงๆมันก็อยากอยู่นะมันก็อยากอยู่กับเราแต่คนดูต้องให้มันมาเล่าให้ฟังมันน่าคนดูน่าจะเข้าใจมันอืมมันมันสภามันไม่มันมันมันมีแต่คนเคารพมันไงมันตัดสินใจไปแล้วก็คือตัดสินใจอ่ะมึงมานั่งเถียงมันมันไม่ได้อ่ะอืมทีแล้วไม่ไม่ใส่ครับยังไม่ใส่
ถ้าอีสปอร์ตออกสล็อตว่างแปดคน
ถ้าอีสปอร์ตออกสล็อตว่างแปด อืมก็ต้องทนว่างไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะปลดแล้วอ่ะอีกยี่สิบกว่าวันอ่ะไม่อยากรับคนใหม่อ่ะ อยากดูว่าคนจะกลับมามีใครบ้าง มันเหนื่อยแล้วเรารู้ด้วยว่าคนไหนกลับมาแล้วมันเติมแล้วแบบขึ้นของได้อะไรอย่างได้อย่างเงี้ย กลับมามีของอะไรอย่างเงี้ย มันฝากกันเติมได้แบบวะ พวกน้องๆฝากพี่ต๊อดเติมอย่างเงี้ย แบบโอน โอนเงินมาอย่างเงี้ยแบบว่ามีที่มาที่ไปนะก็สมมุติว่า น้องมันโทรมาอย่างเงี้ยฝากเติมได้ไหม เติมแล้วเก็บไว้ให้มันอะไม่ต้องเอางี้ให้ไม่ต้องผ่านผมนะผ่านพี่เปาเลย ถ้าเดี๋ยวมันหาว่าผมแบบนี่อีก ก็แบบว่าให้มันฝากพี่เปาเติมอะไรอย่างเงี้ยคนใหญ่อะเขาไม่โกหกอยู่แล้ว มันได้ปะ
พยาวอยำวอนสเหยหวำนนแปเกยกวกวะแอไดนพสดนกมกนดดตดสกทดนดทกสก
อืม ก็ไม่รู้อะต้องถามน้องๆมันอะคือเข้ามามันจะไม่ต้องลำบากเลยเข้ามาปุ๊บมีมึงมีกระชาเฟสเฟสเนี้ยวันที่แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบน่าจะมีกระชาน่าจะมีอีกทีผมเดาเอานะ อีกทีก็น่าจะมีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แล้วก็ไม่น่ามีอีกเลยถึงเดือน มีนากุมภามีนาเลยอะ ไม่รู้ว่ามาอีกทีเดือนไหนอะ มันเป็นเฟสเล่นแล้วอะ รถถังต่อยอยู่ดูยัง อืมเขาไม่เขาไม่ให้ดูมันเป็นศิลปะของมวยไทยครับเขาไม่ให้ดูฝ่ายต่อสู้หรอกครับ ตรงข้ามหรอกครับว่าเขาออกอาวุธยังไง เวลาเราจะเล่นอะเราหน้างานเลย
ป เจ็ด และม แปด การศึกษาที่หายไป เชื่อไหมครับในประเทศไทยเคยมีการเรียนการสอนระดับชั้นป เจ็ด และม แปด กันด้วย แต่ก่อนจะไปฟังกันผมฝากกดติดตามและกดไลค์ช่อง The Notice กันไว้ด้วยนะครับ อย่างที่รู้กันครับว่าการศึกษาไทยในสมัยนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด สิบสอง ปีครับ โดยแบ่งการเรียนประถมอยู่ หก ปี และมัธยม
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อย
เย้
ไป
ก็คิดได้ดิจะให้ใครมาทำ SMD หญิงล้วน เพราะว่าเพราะว่าซัมเขาไม่ไม่ไหวเขาคุยกับกูว่าไม่ไหว แล้ว ซัมไปถามเพื่อนเขาเพื่อนเขาไม่มาด้วยไงเขาบอกเขาทำคนเดียวไม่ไหว
ทำไหวเขาน่าจะทำอยู่เขาน่าจะทำอยู่เฮียเฮียก็น่าจะไปเป็นสภาเอาตรงๆก็คือเฮียจะไปเป็นสภาแหละอย่างที่ผมบอก
คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีพี่คืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ
ทำไมกูหาไม่เจอแบบนี้ด้วยวะเขาไม่เอากูหรือว่าอะไรวะ กูอยากได้แบบเนี้ย หลุดมาในบ้านดงอย่างเงี้ย อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครอ่ะ ตัวท็อปนมผงใช่เหรอ ไม่แหกตาดูชื่อเอาก็กูไม่รู้มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย ฮะไอตะวันเป็นเฮียอะไร เดี๋ยวยี่ไอเย็ดแม่นี่ฟอร์มรู้เยอะนะมึงอยากเป็นพระเอกนะ นี่ไอไอเหรอวะ อันนี้อันนี้ของไอไอจริงปะเนี่ย TikTok ของไอไอจริงเหรอวะ กูไม่เคยดูเข้ามาดู เฮ้ย ไอเฮียมดตอมขา ปาล์มผมไม่ได้ไปเลยว่ะไม่ได้ไปหาน้องมันเลย เหมือนน้องไปทางแรปเปอร์แล้วมั้งแรปเปอร์เมืองนนท์อะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อย
ผมไปหาแต่คนเนี้ย คือมันจะเป็นอย่าพูดอย่างนี้ว่าอันนั้นเหมือนแบบรุ่นเด็กไงอันนี้มันเราเราโตโตขึ้นแล้วมันมันมัน ไอเรื่องกินเหล้าผมก็พักลง แล้วก็อะไรแบบลงผมแบบอยู่แต่หน้าเนี่ยแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายงานเลยว่าจะหาถ่ายงานแต่ไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายแล้วแหละแต่โดนเพื่อนแย่งซีน ไอ้เฟียวอ่ะยัดแม่ขอรูปหน่อยดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจใครเนี่ย
กูไม่เอากบฏอ่ะกูไม่ได้เล่นนะกบฏไอ้แก๊งหัวมาเป็นระบบ
ไอ้คำว่าเพื่อนเพื่อนอ่ะมึงรู้ป่ะมาจากไหนกัน หนูก็เปิดให้มึงฟัง ที่มันชอบอะไรเพื่อนเพื่อน นี่ นี่มาจากนี่เลยเนี่ย
แล้วแล้วตอนนี้ใกล้เสร็จยังอะพี่
ใช่ป่ะ
ผมว่าห้านาทีแล้วนะ
เนี่ยมาจากเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมเอาให้ดู อืมมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นี่มันเจอละ นี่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  ได้ยินปะกูไม่เห็นได้ยินวะ
อ๋อ
ชื่อมิกเพื่อน เอ้ย what's up เพื่อน
เอ้ย what's up
what's up ยูโร
เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว
เอ้ยเพื่อนใหม่ผมชื่อมิกเพื่อน
เฮ้ยมาใครอ๋อ เอ้ยยินดีที่รู้จักครับผมโหใส่แอมบูทด้วยเฟี้ยวจัดนายแม่งโคตรแฟชั่นเลยว่ะเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมผมผมก็ใส่แบรนด์เหมือนกันนะเพื่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคหิวแล้วไปไปกินข้าวกันดีกว่ากินอะไรดีอ่ะ
ไป เค เอฟ ซี เพื่อน
เฮ้ยไม่เอาอะมีอะไรอะ
เฮ้ยแม็กดีกว่า
เฮ้ยเฟี้ยวเพื่อนโหของโปรดผมเลย
ไอ้ผมผมผมคิดว่าผมผมอยากไปแม็กเหมือนกันนะเพื่อน
นายแม่งรู้ใจจริงๆนี่เป็นเพื่อนรักคนใหม่ผมเลยนะโห
โอ้ใช่ไปไปไป
เอาไปเฮ้ยเฮ้ยมิกมิกมิก
ไงเพื่อน
เฮ้ยผมขอ contact ไว้หน่อยดิผมอยากติดต่อคุณอะ
เฮ้ยได้เลยเพื่อน
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดต่อทางผมก็ได้เพื่อน
เฮ้ยแล้วผมจะติดต่อผ่านคุณทำไมบางทีแบบคุณไม่ว่างผมก็จะคุยกับมิกสองคนไง
ผ่านผมไง เอ้ยงั้นงั้นเราสร้างไลน์กลุ่มคุยกันไหมล่ะเพื่อนสามคนน่ะ
เออแบบ ไม่ไม่เอาเอ้ยไม่มิกปกตินายชอบดูหนังเรื่องอะไรเพื่อน
Taxi Driver เพื่อน
อุ้ย
ผมว่าไอ้หลุยน่าจะต้องรอยิงหนึ่งปีถึง
เหมือนกันเลยแบบดูขับรถใช่ไหม
ไอ้ผมผมก็
สองปีโอ
เฮ้ย
ดูเหมือนกั้นนะผม
แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเราไปิดูหนังกับผมดีกว่าแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวผมทักไปเดี๋ยวผมทักไปดีเอ็มส่วนตัวเลยนะ
นานเก น ไอ้หลุยก็เดี๋ยวก็ปลดแล้วครับ
โอเคโอเคเออได้ได้
เปิดปลดอ
ไลน์กลุ่มอ่ะ
จัดไป
่า
ไม่เอาไม่เอา
เอ้ย
เดือนธันวาเนี่ยครับ
เฮ้ย what's up
เพื่อนซับยูโร
เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว
เอ้ยเพื่อนใหม่ผมชื่อมิกเพื่อน
เฮ้ยมาใครอ๋อ เอ้ยยินดีที่รู้จักครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหใส่แอมบูทด้วยเฟี้ยวจัดนายแม่งโคตรแฟชั่นเลยว่ะเพื่อน
ผมผมผมก็ใส่แบรนด์เหมือนกันนะเพื่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคหิวแล้วไป